เหลี่ยมตา พังยกกินบักส้มกัน ฮ้อน ส้มบักขาม <laughs> เอาถุงมาหลายอย่างดี เฮ้อ ผมก็ได้สองถุง <laughs> มือสมัครเล่น <laughs> หนีงานหลวงซื่อๆดอก <laughs> เลยมางานส่วนตัว หนีงานหลวง <laughs> หนีงานหลวงเลยมางานส่วนตัว โอ้ย เขาเสิร์ฟกับโค้งอีกอันหนึ่ง ลกไปก่อน โอ้ หักไปก่อนนะเด้อ ผู้เพิ่นหักเร็ว ผู้เพิ่นหักช้าๆ สิไปเรื่อยๆ หาถังก็เพิ่นได้สิ มาไลฟ์สด มาถ่ายคลิปอยู่กลางป่าข้าวโพด เพิ่นได้มีคลิปลงยูทูบนำบ้านนำเมืองเพิ่นอยู่ ใส่ถุงมือก่อน ข้าวโพดเพิ่น บ่แม่นข้าวโพดรูซี่ ข้าวโพดเพิ่น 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 เบิ่งสิให้เบิ่ง เอ้า โทรศัพท์กูเป็นจั่งซี้ ว้าย ไปบังกล้อง ป่าข้าวโพดก็หญ้าหลายหลาย แต่ดีอยู่หญ้าต้นใหญ่ เอ้า ไม้ข้าวโพดไปใส่ละที่นี่ ไม้ข้าวโพดเจ้าของ มือบังกล้อง เพิ่งได้สองถุง เจ้าได้หลายถุง เจ้าของเพิ่งได้สองถุง คาแต่ถ่ายคลิปอยู่ ถ่ายคลิปสั้นส่ำนี้เด้อ ทักทายกันมื้อละเทื่อพอ ภาพมันลายตาก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ เฮงๆ รวยๆ เด้อค่ะเด้อ สุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ สู้ๆๆๆ